สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะรีวิวมากเพราะว่าสินค้าตัวนี้ผมชอบมากเลย หลายคนนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับจัดเครื่องเสียงห้องประชุมเนี่ย หลายคนก็เจอกับปราบเซียนเลยไอตัวไมค์คอห่านนี่แหละ ผมเรียกว่าตัวไมค์คอห่าน Takstar เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งหกแปด ดับเบิลยู เนี่ยมันได้ฉีกกฎวงการไมค์คอห่านไปเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็น wireless แล้วอ่าไม่ต้องวายสายให้ยุ่งยาก ไม่ต้องหาจ่าย phantom และแถมไอคอห่านตรงเนี้ยถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะ sensitive มาก เวลาไมค์อะไรต่างๆ ไม่มีตัดไม่มีตัด feedback ให้เลย แต่ตัวเนี้ยมันมีมาในตัวให้ด้วย ผมจะแนะนำตัวแรกก่อน ตัวนี้ เอ็ม เอส หนึ่งหกแปด ดับเบิลยู มาพร้อมกับตัวนี้ที่เป็นตัว receiver และตัวนี้ก็เป็น transmitter คือเหมือนเป็นตัวส่งในตัว เรียกได้ว่าใส่ถ่านและใช้งานได้เลย เดี๋ยวไปดูกันว่ามันใช้งานยังไงครับ มาถึงรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น เอ็ม เอส หนึ่งห้าแปด นะครับ เป็นรุ่นธรรมดาที่ไม่ได้เป็น wireless นะครับ มีอะไรมาให้บ้าง มีถ่านให้ สอง ก้อน เอ เอ นะครับ ตัวเครื่องวัสดุแบบเดียวกันกับตัว เอ็ม เอส หนึ่งหกแปด เมื่อกี้นะครับ ที่เป็นตัว wireless นะ ข้ออ่อนงอได้ข้างล่างแล้วก็ข้างบนปรับองศาได้ง่ายนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ตัว แจ็คที่เป็นแจ็ค balance นะครับ สามารถใส่ เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้นะครับ จ่ายไฟ phantom ได้ไม่ต้องใช้ถ่านสำหรับคนที่มีมิกเซอร์ที่สามารถจ่ายไฟออกมาได้ เป็นช่องใส่ถ่าน อันนี้ผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มเปิดปิดก็ให้ได้ กดทีกดค้างเปิดอ่ากด กดทีเดียวนะฮะ กดทีเดียวเปิด กดทีเดียวปิด ตรงนี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี เหมือนกัน เช่นเดียวกันกับรุ่นเมื่อสักครู่นะครับ มาทดสอบเสียงกันเลย สายที่เขาให้มา ก็เป็น ตัว เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็เอาเป็นโฟนนะครับ อันนี้ผมก็จะลองต่อสายกับ แอม ปึ๊บ มาฟังเสียงกันนะครับ test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทดสอบ test ทดสอบ test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ test ทดสอบ test หนึ่งสองสามสี่ check one two one two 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 ก็เรียกได้ว่าเสียงคุณภาพดีมากนะครับ ใช้ในห้องประชุมใช้ในการสัมมนาได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับไมค์คอห่านของ Takstar สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะ test ตัวไมค์ wireless นะครับ เอ็ม เอส หนึ่งหกแปด ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งเป็นไมค์คอห่านที่มันสามารถแยกอิสระได้ ผมจะไป test ระยะนะครับ ที่ ยี่สิบ เมตร สี่สิบ เมตร และ หกสิบ เมตรนะครับ ไปเลยครับ นี่นะครับ ผมอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรแล้วฮะ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวหลบรถหลังนิดหนึ่ง สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ ยี่สิบ เมตรของ เอ็ม เอส หนึ่งหกแปด ดับเบิลยู นะครับ ยี่สิบ เมตร เสียงเป็นยังไงบ้าง test หนึ่ง สอง สาม สี่ test หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปต่อครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับ ของ เอ็ม เอส หนึ่งหกแปด ดับเบิลยู test หนึ่ง สอง สาม สี่ test หนึ่ง สอง สาม สี่ test เดี๋ยวเราไปต่อครับ หกสิบ เมตร นี่ครับ อยู่ที่ หกสิบ เมตรแล้วนะครับ test หนึ่ง สอง สาม สี่ พื้นที่โล่ง test หนึ่ง สอง สาม สี่ หกสิบ เมตร เคลียร์ไหมฮะ test หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวจะไปต่อนะครับ แปดสิบ เมตรนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบ เมตรแล้วนะครับ test หนึ่ง สอง สาม สี่ test หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ test หนึ่ง สอง สาม สี่ test สวัสดีครับ test หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปต่อครับ ตรงนี้ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ test หนึ่ง สอง สาม สี่ test หนึ่ง สอง สาม สี่ test ทดสอบ test หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปต่อครับ ไปครับ และจุดนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเป็น test หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่า หนึ่งร้อย เมตรจะโอเคนะครับ นี่ หนึ่งร้อย เมตร นะครับ ขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแบรนด์ Takstar เรามีช่องทางจัดจำหน่ายมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเว็บของเราก็ได้ โทรมาสั่งก็ได้ หรือสั่งทางไลน์ก็ได้ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ก็แบรนด์ Takstar เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่ในตลาดมายาวนาน แล้วก็หลายๆคนมั่นใจ เพราะว่าเป็นโรงงานที่ใหญ่ แล้วก็มีความเสถียรจริงๆนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมรีวิวของเรา แล้วก็ถ้ามีปัญหาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ